ังเลยก็เป็นตายีตเราเนาะซอยได้กัมีแเดสทรงเข่าทรงน้ำนี่แหละก็ทรงเข่าทรงน้ำได้มาประมาณสบายดีเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟังไทยแล้วฟังเราฟังประเทศเมียนมาร์นำน้อมอ่นี้พอดีว่าเขาเห็นคลิปๆหนึ่งเนาะพอดีหัวหน้าค่อยไปทายมีคนชาวพม่าเนาะือว่าเพิ่นตกงาน ตกงานหรือว่าบ่มีงานเฮ็ดเนาะใน,นช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเลยนะการกลับประเทศหรือว่ากลับบ้านก็กลับบ่ได้เนาะเดี๋ยวเฮาสิให้ไปเบิ่งคลิปนํากันก่อน,นเนาะจังได๋ก็เป็นตาอีต้นเราเนาะซอยได้ก็มีแต่ส่งข้าวส่งน้ํานี่แหละก็ส่งข้าวส่งน้ําได้มาประมาณ7 8มื้อแล้วเนาะ ซาๆๆๆเอาไปภาษาพม่าข่อยก็บ่ได้ก็เว้าได้น้อยดีวลมยังก็บ่เข้าใจ ซากรมาเอามาดิอเอาเก้าลูกเอามาเจ้าหน้าเป่อนมเนาะอเกาเจ้าห้าเาะเจ้าเป็น,นเจ้าใ,ใดทุกคนกับอ่คลิปนี้เนาะก็ะคือ่อาเราเนี่เป็นคนสัญชาติพมา่าเนาะเป็นคนพมา่าทัวสัตาติเมียนมาฮะ กับผู้คูดกันหรือว,ว่าเรากำลังเข้ามาลาวหรือว่าหรือว่าลาวอยู่ต้นเพิ่งรหรือว่บบนาน่าได้กับผู้พูนาะพอกับเขากับผู้พูภาษาพม่าคนหน้าค่ยกับผู้พูภาษาพม่าเนาะเพราะเพียงแต่ผู้น้อยหนึ่งปูปูปลาเนาะคือช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตโควิดเนาะอยู่ในสามเดือนครับนี่เขาบอ่อนุญ,ญาตหรือว่าอยู่ลาวนี่แหละบอ่อนุญ,ญาตให้คนต่างชาติที่จะเข้ามาเฮดเวียกเชื่อ,อถ้าหากว่าช่วงนี้เนาะไผ่ทีจะมาเฮ็ดเวียกสามเดือนครับนะโดยเฉพาะชาวต่างชาติเลยเนาะ เพลงยากอันนี้เนะเพราะว่าเขาบออนุญาตให้เข้ามาคือถ้าหากว่าเออซนุ่มพม่านี่เนาะถ้าหากว่าอยู่ในนี่ก็อาจจะมีเวียกเหตุงานทําอยู่แต่ว่ายู่นอกเ่ยเอาเข้าไปได้เนาะเ <N> ขาบอกให้เข้า,ขาบออนุญาตให้เข้ากับพู้กันว่าเราหันยู่ใส่มาหรือว่าเป็นไปมาจังใดขน,น,นะเนาะหรือก็บางทีก็แต่กรอนก็อาจจะอยู่ต้นเพิ่งกับมีเนาะพอแต่กรอนอยู่ต้นเพิ่งก็ต้นเพิ่งกับคาซินมัอมกับติดกันเนาะ บางทีก็อาจจะอยู่้นเพิ่งแดเห็ดเรียกประเภทพวกกอวร่างเนี่ยนะแต่ว่าโควิดมาแล้วก็มันก็เลยเห็ดให้เวียกแต่เราเวียกเนาะสงักแล้วก็บ,บางคนก็กลับบ้านเนาะพอมีเงินก็กลับบ้านเนาะแต่ว่าบางคนเนี่ก็เขาเห็นอะไรเนาะแต่ว่าส่วนน่อยนะที่จะมีแบบนี้นะเนาะคือเรานอนอยู่ตามทางนะส่วนหน่อยนะที่จะมีอันประเภทนี้นะงานบมมีเห็ดเนาะ งานงานบ่มีเห็ดบ้านี้กับโบมีเงินบ่มีเงินซื้อกินเนาะพอดีว่าหัวหน้านเอาเข้าเอาน้ําไปให้ประมาณ7-8มื้อแล้วนอนอยู่ตามทางเนาะคิดเบิ่งเนาะถ้าหากว่าฝนตกเนาะสิเฮ็ดจังได๋อยู่เนาะแต่ถ้าหากว่าเป็นอยู่ทางในนี่เนาะคืออยู่ทางในสามเหลี่ยมคามนี่นะสําหรับผู้ใดที่จะกลับเนาะเป็นแรงงานเออ่ชาวเมียนมาเนาะบ่ว่าชนเผ่าใดนะเขาก็มีบ่อนลงทะเบียนให้เนาะเขาก็ลงทะเบียนกลับบ้านเนาะบ่ได้เสียเงินเนาะ แต่ว่าอันนี้ค่อยคิดว่าบางทีก็อาจจะแบบว่ารักเข้ามาใหม่หรือโบก็อาจจะแบบว่าอาจจะเหนเวียกอยู่ในต้นเพิ่งแต่ว่างานหยุดหรือว่าอย่างประมาณนี้เนาะสำหรับค่อยคิดว่านะถ้าหากว่าผู้ใดกลายไปกลายมาเนาะก็ให้ซวยเหลือเบิ่นเนาะซวยเหลือตามข้อเหมาะสมอ่ะแหละอยู่ทางอันนั้นเน่ะอยู่ทางโรองงานโมหิเนาะกลายมาจะอยู่ทางอันถ้าเราอยู่ทางต้นเพิ่งมาทางเทิงพี่เนาะจะอยู่ทางซรายมือ มีอย่างกระซวยๆเรือกันเนาะถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยเนาะวันนี้ก็มีแต่ซ้ำนี่เนาที่จะมาเอาเอาให้เบิง้ง่นะเนาะขอขอบใจเด้อ